บ้านพี่อ๋อแม่ดงอยู่อัน แต่เดี๋ยวพี่ไปส่งเอง น้องจำทางลบเองได้เลย
อ๋อ คดีกันลบเองโตก็ไม่ปักไปตรง
ลืมเลยนะ
อ๋อ ปลิวปลิวให้ปลิวโจ้ โจ้ยบองล่า
แม่มเคยจงหลกดุมคาดกู
อ๋อ แม่มจูดใจลังกู บาท
พี่เจอเปิดกับน้อง
ครับ ใจน้องได้ก็ปีเลี้ยงดูอย่างดีเลย
เตือนนะ จอบกันเนอะ
ครับอย่ามัวระบุเลยกู เห็นว่าไม่เอา
พี่ก็จอบ
ครับ เจอไรอะน้อง
เจอเจี๊ยบค่ะ
น้องเจี๊ยบ
ค่ะ
เจอจริงเจอไรอะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
เจอมันลูกเกยนะ
พี่เจอไรอะค่ะ
กุ๊กกุ๊กกับ
คนล่างนู้นเจอไรอะ
เชื่อ รอยกูยิกเกยกูดิ อย่ามามั่วก้องกู มาเมื่อหนังเจี๊ยบเกิดแต่ก็เกลียดจน แสดงว่าน้องนี่จอบกับพี่
ค่ะถึงคนใจจอบฉันจ้องคนฉันกันได้เพื่อจ้องคนน่าเกลียดเปิดเล้งกันต่างอาใหญ่หลาน
น้องเบา
ครับ
มาหน้าเบา
มาน้ำร่วง
ทำไร
ผมเปิดร้านคาราโอเกะปรานไหม
คนตายอะนี่
ครับ
ยี่ลังคาเป่ากันแล้วคนตายป้าป้าร้อยกินเราบานมาไหมน้อง
ไม่ได้ครับเลยเลยยุ่งเต็มที่เลย เดินทริปไม้ตรงกลางไม้ไม่ได้ครับเลยผมละมา
แต่ไม่จริงเปรตเด้อ
ไม่ครับไม่ได้มาครับ
ไม่ได้มาจริงเปรต
ไม่ครับไม่ได้จริงเปรตไม่เตะจริงออกไปไหนเดี๋ยวเปรตกลักๆเลยพวกนี้ ละมาเลยอ่ะ
นี่
ครับ
โอ้มาเที่ยวงานกันน้องนะ
ครับโรข้าวนั่งมาผมมาเที่ยววันนี้มาเรากันเจียนจอบในวัฒนธรรมใช่ไหมน้อง
เออร้อยเลยว่านี่แหละขึ้นมาไหม
ไม่ขึ้นก้นตอกมาได้มา
โอ้ เปิดร้านกันแล้วเก๊
ครับพี่เด็กไม่ปีเลยวันนี้ไปเล่มั่งตะลง พี่อามาปีนไม่ใช่ผมมาย่อมาแต่ปากเนื้อผมได้เด็กไม่มาปีนไม่ใช่มาย่ออามาปีเลย เด็กอีจ้านก็ยังลาว
นี่
ครับ
แค่เลยไหมเหรอถ้าแค่ก็ไม่เอา
แค่เพื่อมาเด็ก17 18 17 18 17 18 17 18 17 18
อันหัวแก่รอยแล้วจ้อง
เด็กอามาเพ
ครับ
แล้ว ราคาคิดเรื่องของเรา
คิดยังไงกับราคาคือเล่นกันได้ คือต้องมา
ไอ้ไร
ต้องมากลางคืนนี้อร่อยจวงกล้าวนี่ปั่นเจ็ด
ไอ้จอย
คือเด็กไม่เจ็ดมันกินเพิ่ม
โอ้ นี่
ครับ
ก็วันนี้มึงเอามาจ้องตึงเถไหมหรอ
ตึงเตไม่ต้องว่างเลยหรอกเง
ฮะนะ
ครับ
โอ้เอา500เอา500เอาไปเลย ไปป้าเด็กมาหนึ่งคน
พี่ล่วงกล่าวผมตีนี้นะลูกนะอย่าจ้านะ
โอ้ ก็อย่าจ้า มึงนี่อย่าจ้า
เออจ้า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 
ไอ้ร้อย